เอาล่ะตุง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 ท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบขณะนี้คณะทัวร์ปองชื่อของเรามาถึงเกาะปะบัวเป็นที่เรียบร้อยหากผู้ใดทิ้งสิ่งของ
อ๋อ
อยากยิงประชาสัมพันธ์ยิงได้ไหม
สัมภาระ มีค่ะ ไม่อย่าเยงเด้
นี่แหละ
ยิงไม่ได้ครับพี่ไม้ไป
โอเค
ว้าว
เอาไป
ของมันโคตรเต็ม โยนทิ้งไปก่อน
พี่แจงไหวไหมพี่
ไหว
โอ
โอ้ยทุก้คนจะบอกเลยว่าทำง่ายมากกระเป๋าอะ
ย
เดี๋ยวให้จอทำด้วยอ่ะจอแป๊บนึง
ทำง่ายเหรอ งั้นงั้นทำให้เราหน่อยดิเราไม่ทำได้ไหม
มันยืดไปอีกสองแถวเนี่ย
ไม่ได้
สบาย
ก็ได
ต้องทำเอง
้ เราทำให้ก็ได้ อ๋อไม่ให้ทำให้เหรอ
นี่เอา
นี่มันใช้แค่หนัง เชือกแล้วก็โหว
จะเอาครบชุดเลยเหรอ
ไม่ได้
เดี๋ยวเราไปล่าหมีก่อนตอนนี้หนังเราขาดอ่ะ
โอเคก็ได้
ใช่
เราขึ้นตอนเช้าไหม
เอาล่ะ
ทุกคน
ตอนเช้า
ไปเข้านอนเถอะ เพราะว่าตอนกลางคืนมันอันตราย เราไม่รู้ข้างบนมีอะไรอ่ะ น่ากลัว
ใช่ มันใหญ่มากมันอาจจะเจอหมี
มามามา ฉันนอนแล้ว ฉันนอนแล้ว
มังกรอะไรเงี้ย
ปาปาปาฉันนอน
เจอ
บู
นะฝันเดจ้า
ผีหรือเปล่าเราจะเจอผีหรือเปล่านะ
อ้าวนอนกันแล้วเหรอ ผมกำลังสร้างสะพานให้อยู่
โอ้มันนอนก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยสร้าง
โอเค วิ่งกลับแป๊บ
โอ้
อย่างไกลเลย
เอ้ย
โอ้
ตื่นสายจังเลยนะพวก้นายน่ะจะเดินทางกันหรือเปล่า
โอ ไอ้ครับ
แล้วเราขึ้นยังไงอะเกาะเนี้ย
นี่รู้สึกว่าเมื่อคืนเนี่ยพี่กิจทำงานหนักมากเลยต่อสะพานให้พวกเราขึ้นไปบนฝั่งอะเห็นมาก
ว้า
ว้าว
อ๋อ
อ๋
ใช่
มันไม่ใช่เพราะว่าคนว่ายน้ำไม่ได้
อ
แต่พี่กิจกลัวเพื่อนโดนฉลามกัด
ใช
ถ้านายอยาก่รู้ว่าใครลงน้ำไม่ได้อะให้โดดทีละคนเลย
โอ้ยทุกคน ทุกคนครับทุกคน
ฮะ
นะโอเคถึงป่ะ
เกาะนี้มันไม่เหมือนที่เราเคยเห็นจากเกาะอื่นๆเลยอ่ะ มันแปลกมากเลยอ่ะ
ทำไมครับ
ไป
ใช่ มันมีสิ่งก่อสร้างเต็มไปหมดเลย ฉันเห็น
โอ้ฉันเห็นป้ายด้วยอ่ะ ป้ายมันเขียนไว้ว่าบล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 า
ระวังหมาเห่า ดูดิ มันบอกว่าระวังหมาเห่า
หมา นั่นคือหมาเหรอ
ระวังหมี
นั่นคือหมาเหรอ
Watch out for bear
เฮ้ย
ทุกคนมาดูตรงนี้
นายอย่าไปเก็บเมล็ดเบอร์รี่เล่นๆนะนายก็รู้ว่าแถวนี้เนี่ยมันมีตัวที่ชอบกินเมล็ดเบอร์รี่อยู่และถ้าเกิดว่ามันได้กลิ่นเมล็ดเบอร์รี่จากนายแล้วก็ว้ายนายเก็บอีกแล้ว
มันชื่อว่าอะไร เฮ้ย
นายอาจจะโดนมันฆ่าก็ได้นะ
อย่าไปกลัว
ใช่ ตรงเนี้ยกรงมันพังเห็นเปล่า ฉันว่าเป็นฝีมือของหมีแน่ ๆ เลยอะ
ฉันว่าไม่ใช่หรอกหมี
ใช่
อืม
ไม่มีจริงหมีเป็นเรื่องหลอ
อุ้ย
ฮะ
กลวงในโลกเนี้ย
หมีไม่ใช่ผี
ฮะนายไปอยู่โลกไหนมา
ได้ไงวะ
เชื่อฉันดิ
ไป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 
คือขนาดคนเนี่ยยังรอดไม่ได้เยอะเลยแล้วคิดว่าหมีมันจะรอดเหรอพี่ตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะหาอะไรกิน
โอเค
นั่นน่ะดีเนาะ
อืม
ไม่มีหรอกหมีไร้สาระ
โอเค
ถ้ามันใหญ่มากนะ อาจจะมีหมีก็ได้
เพื่อนมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มันมีป้ายด้วยทางนี้
อุ้ยทำไมสวยจังเลยอ่ะอุ้ยทุกคน
มามา
ทุกคนครับทุกคนมาตรงนี้ครับข้างบนมันมีเสาสัญญาณครับ
อะไร
เป็นหอวิทยุใหญ่มาก
แต่มันใหญ่เกินไปอะ
วิทยุ
ฉันว่ามันสูงเกินไป เราน่าจะต้องเดินทางราบก่อนนะ แล้วค่อยขึ้นไปตรงเขาตรงนั้นน่ะ
ใช่
เออ เดินไป
โอ
นี่
ตามทางดิ
เค
นายไปยืนตรงนั้น นายทำได้แค่มองแหละ
ฉัน
ว้า
ได้แค่มอง
ว ตรงนี้มีป้ายครับผม
อุ้ย
ไปว่าอะไรครับ
มีคนแน่
เขาเขียนว่าเป็น Relay Station สี่หกสอง
โอ้
แล้วก็มี Ranger Station ด้วยอะ
ย่า
เราไปไหนก่อนดีอะ
เราเราต้องควรต้องไป Ranger Station ก่อนนะครับ
โอเค
โอเค
อืม
เชื่อพี่กิต
ไป
ขอสัญญาณวิทยุ
ไปทางนี้ครับ
ทางนี้ใช่ไหม
ตรงเออ ตรงไปเลย
ตามหนูมา
ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะ
น้ำเลยนะ
มันเหมือนเข้ามาในป่าลึกแล้วไม่ใช่
ปวดขี้เหรอ อ๋อ
เฮ้ยมีมี
ขอโทษนะทุกคน มันมีสิ่งมีชีวิตน่ากลัว เอาอย่าไปเปิดดิ
อืม
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยสะบัด
เฮ้ยมันมาแล้ว
เดี๋ยว อ้าย มันวิ่งหาใคร
เอ้ยมันสะบัดหัว
เฮ้ย ยิงมัน ยิงมัน โอ๊ย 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 โอ๊ย
ยาว
เฮ้ย มัน ปาระวัง ปาระวัง ปาระวัง
มันปิดมันปิด มันปิด มันปิด
มันควิด
นี่ นี่ โอ้โฮ
ไม้
โอ้
กระจอกอะ
หมด
ย
กระจอก
บาลู บาลูบาลู
มันตัวเล็กไปอ่ะ ฉันว่ามันอาจจะเป็นลูกหมีก็ได้นะ
โอ๊ย
เออ
ฉันว่ามันกระจอกเกินไปนะเนี่ยเป็นหมีแบบ
นั่นน่ะดิ
หมีเด็กอะ
หมีน้อยอ่ะหมีน้อย ว้า
อุ๊ยโอ๊ย
ว
โอ๊ย
ดูดิ
โอ๊ยกลิ่นแรงมากเลย
เดี๋ยวมีพิษมีพิษ
แม่
โอ้โหแม่เน่า
ทุกคนทำยังไงอ่ะ
อืม
กัมมันตภาพรังสี
รู้สึกว่าตรงเนี้ย
คุณภาพ
เราต้องโดดไปทีละคนฮะ
โอ๊ย
เนี่ยข้างหน้าเห็นไหม
โอเค
อ้าว อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เปิดก่อนได้เปรียบ โอ้ยพี่ไม้เจ็บไหม
มันต้ม มันเป็นไง เป็นไง
โอเคไหมพี่ไม้
โอ้
หน้ามืดเลยอ่ะ
รู้สึกว่า ขาเปียก
อ๋อ
พี่ไม้เดินต่อไปเรื่อยๆปะ
แล้วไม่ใช่
เจ็บนะมันลดเลือดมันลดเลือดรัวหน่อยนะระวังนะ
นำทางไปเลย ฮึบ
อ๋อ
เอาทุกคนแถวนี้มันมีมันมีถังสารเคมีจมน้ำไงมันเลยแบบมีพิษหมดเลย
งั้นฉันไปต่อนะ
พี่กิต
อ๋อ
อืม
ไปเลยพี่
ฮะ
แล้วใครเอาถังสารเคมีไว้เนี่ย
รอรอมันขึ้นก่อน รอมันขึ้นก่อน
บางทีฉันก็คิดว่าสารเคมีพวกเนี้ยอาจจะเป็นความตั้งใจของมนุษย์ก็ได้นะ
โอ๊ยโอ้ ๆ
เพราะว่า
ไม่หรอกมั้ง
หมีอะอยู่เต็มไปหมด ไม่งั้นมันอาจจะมาทำลายสัญญาณวิทยุหรือเปล่า
ฮึบฮึบ
โอ้
ฮึบ
อุ๊ยนี่เราถึง
มีเหตุผลมีเหตุผล
ฮึบ
แล้ว
ฮึบทุกคนแล้วกำลังไปฉันแย่
อ้าว
เดอะ
ร้อน
โอเค
นายทำได้
พวกนาย มันมี มันมีบ้านตรงนี้ด้วยอะ
มันมีบ้านกับเสาสัญญาณอันที่สองครับผม
อ๋อ เฮ้ยบ้านใครอ่ะไปขโมยของกันเถอะ
ไปดูที่บ้านก่อน
เฮ้ย เจอคน
เฮ้ยจริงเหรอ
สวัสด
เฮ้ยทุกคีนอ่านอ่านข้างบนสิ
If you live here your house is gone
ถ้าคุณอยู่ที่นี่ บ้านของคุณ
จะหายไปทำไมอ่ะ
ใช่เหรอวะ
มันแปลกๆวะ
เออ ทำไม ทำไมมันแปลกๆล่ะครับ กัปตัน
ผมคิดว่าถ้าคุณยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
อ๋อ เออ มัน live ที่แปลว่ามีชีวิตนี่หว่า
ใช่
ใช่ ๆ ๆ
อ๋อไม่ได้แปลว่าอยู่อาศัยเหรอ
เพราะมันมีดีไง
มันบอกว่าถ้าคุณมีชีวิตอยู่บ้านหลังนี้คือของคุณ
อ๋อ
อืม
งั้นเราอยู่ที่นี่กันเถอะ
เฮ้ย ทุกคนมาดูตรงนี้ก่อน
ตรงไหนครับ
มันมีหุ่นอยู่ตัวหนึ่งอะ ฉัน ตอนแรกฉันคิดว่าเป็นคน แต่มันบอกว่ามันต้องการ Light Bulb ใครเอามาบ้าง
ไม่มีหรอกใครจะพกหลอดไฟมาล่ะ
มันเป็นของ มันน่าเป็นของในเมืองนี้
ฉันก็ไม่ได้พก
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวรอ อุ้ยนี่ไง มีแผ่นพิมพ์เขียวด้วย
พิมพ์เขียวแล้ว
เอ้ยทำทำอะไรได้อ่ะ
ทำไบโอ
ทำปุ๋ย
biofuel
ปุ๋ยน้ำมัน
โอ้ ทำปุ๋ย
ทำไบโอไบโอไบโอน้ำมันครับผมไบโอดีเซล
พวกนาย ฉันรู้สึกเป็นห่วงแพะที่บ้านจัง มันจะตายหรือยังนะ
เออว่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ถ้ามันตายเราก็แค่กินเนื้อมันเท่านั้นเอง
โอเคตามนั้น
เค
เอ้ยเพื่อนตรงนี้มันต้องการอะไรอ่ะ
อุ้ยทุกคนข้างบนมันมีของ ทุกคนข้างบนมีของ
มีของเหรอฮึบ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 
อ้าวฉันขึ้นไม่ได้อ่ะ
นี่ฉันเก็บได้แล้ว
มันแค่กระโดดเก็บ
มันมันคืออะไร มันคืออะไร
อาหารทั้งนั้นเลย นาย
ตรง
ว้าว
เอาเปล่าล่ะ อา ฉันแบ่งให้อะ
ไม่เอาฉันมีอาหารเต็มกระเป๋า
ตรง ตรงนี้เราต้องการไอ้นี่ชแลงงัดครับ
อ๋อ งั้นเราต้องหาแถวนี้แหละ ฉันคิดว่านะ
อืม
นี่ไงทุกคน ฉันคิดว่าข้างบนเสานู้นน่ะ น่าจะมีแฉลงอยู่
ไปไปตามจุดสัญญาณเลย
ว้าวว้าวฉันขอแย้งคำว่าเราจะกินเนื้อพรชัยนะ ฉันรู้สึกว่ามันโหดร้ายเกินไป
โหดที่ไหนเล่า
อ้าว
การกินเนื้อก็คือ
การเอาชีวิตรอดของเรา
วงจักรชีวิต
อ้าว
อ่ะเดินตก
ตกขึ้นไป ๆ โอ้โฮ มันสูงมากเลยนะเนี่ย
กินกินไปเถอะในโลกอิเซไค forest นี่เรากินประจำเลย
ใช่ เรากินกันเอง
เฮ้ยฉันถึงแล้ว Station สอง ของเต็มเลย
เฮ้ย
โอ้โฮ
อ้าวแป้งตก
บานเลยอ่ะ
มีทีวีด้วย ฉันจะดู Netflix แล้วนะ
อย่าพึ่ง
มีหม้อด้วย
ฉันอยากให้พวกนายรอฉันหน่อย ฉันแบบเหนื่อยหอบอยู่กลางบันไดอ่ะ ว้าว พวกเราเก็บอะไรได้บ้างเนี่ย
โอ้ มีที่นอนด้วย ฉันอยากนอนมากเลยอะ <gasps> ฉันไม่ได้นอนที่นอนดีๆนานมากแล้ว
ง่วงจัง
ทุกคนบน
เรา
อืม
นี้มันคืออะไรเนี่ย
พกกลับบ้านได้ไหมล่ะ
เออ เอากลับบ้านได้เปล่า?
<chuckles>
ไม่ได้อะมันหนักไป
เอ๊ะ
เฮ้ยนี่ไอ้นี่อะไรอ่ะ
ทุกคนตรงนี้มีโน้ตด้วย
อุ๊ย ฉันเผลอกดอะไร
อุ๊ย
ว้าว
อ๋อต้องหาอีกสอง station ครับผมมันถึงจะสามารถเปิดติด
โอ้
ว้าว
โอ้
เพราะความซนของฉันแท้ๆ
เราจะขยายเสาสัญญาณ แล้วก็จะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปยังทั่วโลก ที่นี่เนี่ยมี station ตั้งเยอะ
โอ้
ฉันคิดว่าน่าจะส่งสัญญาณไปได้แน่
มันดูใหม่อยู่เลยนะ
ไปที่
เหมือนแบบว่าคนเพิ่งหายไปอ่ะ
โอ้มีฝั่งนู้นด้วย
อืมเดี๋ยวนี่ไงนี่ไง station ทางนู้น
สัญญาณใหญ่ ๆ ด้วยอะ
ทางขวาและทางซ้าย
ไปดิปะ อ่า เราจะไปทางไหนก่อนน่ะ
แล้วเราจะรออะไรกันเล่า
โดดเลยครับ
ขวาร้ายซ้ายดี
เลย
ไปทางขวา
ขวา
วู้ฮู้
อ้อยเจ็บ
อ้าวไม่เจ็บป่ะ
เออเออนายต้องกลับมาทางเดิมนะเราต้องกระโดดหยองๆเหมือนเดิม
ทำไมอ่ะ
เพราะทางนู้น
นำไปก่อนแล้ว ใครมาทีหลังคนนั้นโดนหมีกัดนะเฟ้ย ยู้
โอ้ยอย่า เราไปด้วย
ฉันลืมฉันลืมไปว่าฉันตามพี่ไม้ไม่ได้
จม จม ฮะฉันอยู่ข้างหลังอยู่เลย
คุณทำไม
เกือบตาย เอาแล้วมานี มานีนายนำฉันไปเลยนะ
อ้า ฉันไม่ยอมโดนหมีกัดหรอกจะบอกให้
<chuckles>
ถึงจะจะเสียเลือดไปตั้งครึ่งนึงแล้วก็ตาม
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนอ่ะคุณ zbing
ฉันอยากรู้ว่าฝั่งนี้มีอะไรบ้างอะ
อ๋อ
ช่างมันไม่น่าจะมีอะไรเยอะหรอก
<chuckles>
<chuckles>
ใช่เหรอคนนั้นอะ
พี่กิตพี่กิตต้องมั่นใจในตัวเองดี
เฮ้ย เฮ้ยหวัดดีเพื่อน
ว้า ยว้ายว้ายว้าย
เอาหมีมาไงนี่
ฉันจะฆ่ามัน ว้าว
เอา
ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา
จะยิงหมีปักเออ
แทง แทง
นี่แน่มาเก็บของเก็บของแบบ
เออ
unlimit หูยทุกคน
หืม
เรามีไอ้นี่ด้วยอ่ะอย่าง
มีไหนอะ
หัวหมี
เจ๋งเลย
เฮ้ย เท่านี้ปางก็ได้เป็นพวกเดียวกับหมีแล้วอะดิ
เออ หมีจะไม่กัดปังปังเดินแทงได้เลยหมีอะ
นี่แน่ ปางเป็นหมี
น้องไป relay station สี่กับหกครับผม
ฆ่ามัน ฆ่ามัน ยิงใส่ตัวมัน
ยิงมาเลยจะเก็บลูกธนูพวกแกไว้
<chuckles> แกเก็บของฉันไม่ได้หรอก ฉันเก็บแล้ว นี่
ทุกคนได้ยินเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหมือนปางไหม
เออเมื่อกี้กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งได้ยินตรงไหน
เสียงผีอะ
ปางได้ยินมาสักพักแล้ว
อ้าว มันคืออะไรอะ
แถวๆนี้เหรอ
เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางเนี้ยครับทางเนี้ยทางเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ใน ในรูนี้หรือเปล่า
อะไรอะ
อ๋อได้ยินเหมือนเสียงจักรยานเลย
ในรูนี้หรือเปล่า
ทุกคนปาง
เฮ้ยฉันได้ยินเหมือนกันอะ
เฮ้ยข้าง
มันแถว ๆ นี้อะ
ข้างบนนี้ข้างบนนี้
ปางไม่รู้มันคืออะไรแต่ปางได้ยินมานานมากแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
คืออะไรหรือ
เสียงกริ๊ง ๆ เหมือนเสียงจักรยานของคนมีชีวิตรอดอะ
เออมัน
ใช
เฮ้ยต่รงนี้อุ้ย
ได้ยินอยู่นะ
เฮ้ยตรงนี้มีหมี
จักรยาน
เฮ้ย หมี อ้าย
อ้าวไปไหนกันนะ
อ้ายอ้ายไอ้ผีบ้าไอ้ผีบ้า
โอ๊ยหมีหมีหมี หมีพี่กิต โอ๊ย หลังหมี หลังหมี อ้าย ฆ่ามัน ฆ่ามัน อืม
อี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 
อี
อี
ข้างบนครับข้างบนข้างบนซ้ายครับ
เออดีวะ
ไอ้
ข้างบนข้างบนฮะ
พี่ ผีหลอกอะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะ
เราเจอจักรยานอะ
ใช่เหรอใช่ใช่
แล้ว
เสียงกิ่งอะ
เหรอ
มันเหมือนมีคนดีดตลอดเวลา แต่ฉันขึ้นมาฉันไม่เห็นคนเลยอะ
ไหนจักรยานตรงไหน
อุ๊ย
จักรยานผีสิง
ขึ้นมาสิ
ทำไม Jubjang ต้องทำเสียงเหมือนผี
ฉัน
เออ
กลัวผีอยู่ ฉันก็เลยทำเสียงให้มันเหมือนผี
อ้าว
คือหนูตั้งแต่ขึ้นเกาะมาก็
ไหน Jubjang กับพี่กิตอยู่ไหนอะ?
เดียวกัน
ได้ยินเสียงจักรยานผีสิงอันนี้แล้วล่ะอุ้ย
เมื่อกี้ไปไหนกันแล้ววะ
อ้าวไม่เห็นใครเลย
ไม่เห็นใครเลย
อ้าวตก
พี่ไม้อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่
ไหนวะ
อยู่ฝั่งนี้
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
อ๋อ อีกฝั่งหนึ่ง
อ๋ออีกฝั่งหนึ่ง
อ่าขึ้นไม่ได้แฮะ
ตามมานี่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 มานี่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 
อ๋อขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
ขึ้นได้ยังขึ้นได้ยัง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไงจักรยานผีสิงเราจะทำยังไงกับมันเนี่ย
โอ๊ย
เราต้องมากด E เพื่อหยุดมัน
แล้วแล้วเราหยุดมันเพื่ออะไรอ่ะอุ้ยมีมีมีข้อความ
แต่มีคนเอาโซ่จักรยานไปนะเนี่ย
ทุกคนครับมีข้อความอยู่ข้างบนด้วย
เห็นไหม
เขาบอกว่าเอาโซ่ไปนะขอโทษที
ทำไมอ่ะทำไมต้องขโมยโซ่ด้วย
อาจจะเอาไปใช้สำหรับการทำเครื่องจักรอะไรบางอย่างก็ได้ ฉันรู้สึกว่าคนบนเกาะนี้เนี่ยพยายามที่จะหนีออกจากเกาะ อาจจะเป็นเพราะว่าหมี หรือไม่ก็ต้องมีเรื่องร้ายอะไรบางอย่าง ฉันว่า
Yes
พึ่งปีศาจ
เกาะนี้ดูอุดมสมบูรณ์ดีนะ
ถ้าเป็นฉันนะฉันจะเลือกอยู่ที่นี่ฉันจะตั้งรกร้างถิ่นฐานอยู่ที่นี่ฉันจะไม่เผชิญหน้ากับทะเลแล้ว
ฉันด้วย
ทางนี้จะไป station ต่อไปนะ แต่ผมอยากดูข้างบนนี้มีอะไรเปล่า
ไม่ไม่เราต้องไปทางนี้สิเพราะเราต้องไป station สี่ห้า
ใช่
ผมอยากรู้ว่ากลับเรือทางไหนฮะ
<chuckles>
เดี๋ยวเราค่อยว่าย
อยากกลับแล้วเหรอ?
เฮ้ยเพื่อน
น้ำไป
ไม่ผม
มาทางนี้
ก็ได้
เฮ้ยมีสมุดมีสมุดมี
นี่มีคนถือกระดาษมัน
เฮ้ย กระดาษ
โน้ตมีโน้ต
กระดาษ
อะไรอ่ะเราหยิบให้นะ
อุ๊ย ตามกระดาษไป ตามกระดาษไป
ไม่ใช่อะไรผมเป็นห่วงวิงแซบ
เราหยิบ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเราจะได้กินวิงแซบยังไงล่ะ
สุสาน
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย น่ากลัวอะ
จริง
เฮ้ยทุกคนน่ากลัวมาก
โอ้โฮ
ๆแล้วคุณดูนี่ดิดูหัวนี่ดิ
อันนี้ของจริงเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
มีโน้ตนี้ด้วย
โอ้โหหยิบ
เฮ้ย เก็บครับผม เก็บ นี่ครับ เก็บ
อ้อ เราได้มาแล้วนี่ หลอดไฟ
เออไอ้
อ๋
ใช่
light bulb อะ
อ
โอ้โห
โอ้โฮ
โอ
ที่นี่เนี่ยเหมือนกับว่า
้
มีใครบางคนพยายามที่จะสร้างเพื่อนในจินตนาการนะเนี่ย เห็นไหม
อืม
จากบันทึกที่ฉันอ่านมาแล้วนะ
อ๋อ
เขาบอกว่าเนี่ยคือเพื่อนของคนที่เขียนบันทึก และดูเหมือนว่าเพื่อนของพวกเขาอะจะจากไปจากที่นี่แล้วด้วย
อืม
อุ้ย
คือคือขับเรือออกไปเหรอ
เพื่อนเขามีสามหัวเหรอ
อืม ฉันคิดว่าเพื่อนของพวกเขาเนี่ยน่าจะออกจากเกาะนี้ไป ไม่ก็ต้องเกิดเรื่องร้ายกับพวกเขาแน่ ๆ อะ
เราคิดว่าเพื่อนเขามาจากเกาะเดอะฟอเรสต์แน่เลยคนเนี้ย
ตัวหมี
อ๋อน่าจะตายแล้วแหละตอนเนี้ย
มี สามหัว
มีสามหัวหกขา
ป้าพวกเราไปกันต่อเหอะเราจะได้รู้สักทีว่าบนเกาะนี้จะมีคนรอดอยู่หรือเปล่า
ไป
อืมมันเริ่มหลอนเข้าไปทุกทีแล้วอ่ะ
อืม ฉันกลัว
ฉันก็กลัวแต่ฉันจะกินกับดับกลัวนะ
ปะ ไป Station สี่ กันดีกว่า ไปทุกคน
มาผมรออยู่ข้างล่างนะครับ
พวกนายมีข้าวกินเปล่าฉันขอข้าวหน่อยดิ
นี่นี่นี่เรามีเรามีอะ
เดินมาหาหน่อยฉันเดินไม่ไหว
นี่พี่แจงข้างหน้านี่พี่แจงนี่นี่นี่หนูอยู่นี่นี่เห็นไหมตรงพื้น
ไหน โอ้โห
อะ
นายพกปลาดุกมากิน
<laughs> ฉันพกปลาดุกมาบอกแล้วว่าฉันเป็นคนหิวง่าย
จอไม่เอาเหรอนี่จอ
ฮะ
เอาอาหารไหม?
เอาเอา